ความหมุนรอบเชิงซ้อนที่ซับซ้อนไปมา ชนิดที่เรียงชั้นลำดับซับซ้อนเชิงชั้นกันไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ได้ มีระบบระเบียบเป็น cyclic order ที่สมบูรณ์แบบหมดปัญหาความเป็น chaos เทวนิยมไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงพลังงานอุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม กรรมนิยาม ธรรมนิยามทั้งหลายอย่างชัดแจ้ง จึงไม่สามารถพิสูจน์กรรมห้า ซึ่งได้แก่ กรรมสกะ กรรมทายาท กรรมโยนิ กรรมพันธุ กรรมปฏิสรณะ เพราะไม่เชื่อกรรมสี่นั่นเอง เทวนิยมจึงต้องมีตัวตน อัตตาอยู่กับความเป็นสอง แยกแยะธรรมะสอง เทวธรรมาไม่ออก ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นสภาวะ กับบัญญัติหรือพยัญชนะไม่ได้ เพราะไปมีความเชื่อว่าความเป็นคนหรือมนุษย์ในโลกนั้นต้องแบ่งแยกออกไปจากพระเจ้าเด็ดขาด นั่นคือแยกความจริงสูงสุดความรู้สูงสุดนั้นไม่มีใครจะเป็นได้ หรือรู้จักรู้แจ้งรู้จริงได้ มีแต่พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นที่มีได้ นั่นก็เพราะไม่สามารถแยกธรรมะสอง อันคือเทวธรรมา เป็นตัวตนบุคคลเราเขากับสมมุติสัจจะได้เลย คนหรือมนุษย์ในโลกบังอาจสามารถมีความจริงหรือความรู้เท่าพระเจ้า หรือเหมือนพระเจ้าไม่ได้ แม้ความเป็นชั้นเป็นลำดับ ตัดตอนความเป็นพระเจ้าลึกลับไปจากมนุษย์จะเป็นวิญญาณเช่นเดียวกันไม่ได้แท้ สัมผัสกันไม่ได้เลย 257 พระเจ้ากับมนุษย์ของเทวนิยมจึงถูกตัดตอน ศาสนาพุทธอเทวนิยมไม่ได้ตัดตอนเด็ดขาดปานนั้น พุทธมีลำดับแห่งความสลับซับซ้อนได้จริงอย่างเป็นระบบระเบียบอย่างน่าอัศจรรย์ พระไตรปิฎกเล่ม 23 ข้อ 109 จึงพาให้เทวนิยมหลงผิดไปกันใหญ่ แล้วเชื่อสุดโต่งไปว่าพระพุทธเจ้าไม่รู้เรื่องวิญญาณ ไม่ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์ จำกัดความบริสุทธิ์ว่ามีได้แต่พระเจ้าเท่านั้น ทั้งๆที่วิญญาณนั้นสามารถทำความบริสุทธิ์สะอาดได้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างแท้จริง ที่สามารถพิสูจน์ได้ในมนุษย์ เพราะความมีลำดับแม้แต่ในความบริสุทธิ์ของวิญญาณซึ่งมีได้เป็นลำดับลำดับ เช่น โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์เป็นต้น เทวนิยมก็ไม่รู้จัก แยกไม่ได้ จึงหลงผิดจนเลยเถิดไปอีกว่า ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนา religion เป็นเพียงแค่ปรัชญา philosophy เพราะศาสนาพุทธไม่มีวิญญาณ ไม่มีความรู้หรือไม่มีความจริงในวิญญาณ หารู้ไม่ว่าพุทธนี้ยอดรู้ขันธ์ห้าได้ละเอียดยิ่ง รูปก็ดี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พุทธนั้นรู้จักรู้แจ้งรู้จริงถึงขั้นแยกแยะเป็นธรรมนิยามห้าได้ด้วย ทั้งอุตุ พีชะ จิต กรรม ธรรมะ ชัดเจนทั้งห้านิยาม เพราะไม่เชื่อกรรมสี่ ก็ไม่มีภูมิสามารถหยั่งรู้ถึงในอจินไตยที่ถึงขั้นฌานวิสัย กรรมวิบาก โลกจินตาได้ โดยเฉพาะไม่รู้ว่ากรรมวิบากต่างๆที่ทำดีหรือชั่วย่อมมีผลมีวิบาก และกรรมเป็นของตน กรรมสกะแท้ๆ จึงไม่สามารถจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในกรรมห้า ไม่ได้พิสูจน์กรรมจึงไม่ชัดแจ้งว่ากรรมเป็นของตน กรรมสกะ ยังเชื่อพระเจ้าบงการกรรมของมนุษย์ทุกคนอยู่นั่นเอง มนุษย์จะมีความรู้และความจริงเท่าพระเจ้าไม่ได้ ต้องฟังและทำตามเท่านั้น จะสัมผัสรูปร่างหรือตัวตนวิญญาณของความจริงและความรู้นี้ไม่ได้เป็นอันขาด แม้จะมีพระบุตรแท้ๆลงมาอุบัติในโลกมนุษย์ มาเป็นศาสดาผู้ประกาศคำสอนของพระเจ้า ประกาศก prophet ก็ยังสงวนสิทธิ์เป็นว่ามีมนุษย์คนเดียวเท่านั้นที่จะพอมีความรู้ที่เป็นความจริงอันยิ่งใหญ่ในมหาจักรวาลนี้ของพระเจ้าได้ ความรู้ในความจริงอันยิ่งใหญ่นี้จึงถูกสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะคนที่เกิดมาได้เป็นร่างมนุษย์ ก็จะมีคนเดียวเท่านั้นที่พอจะสามารถรู้ความรู้ในความจริงอันยิ่งใหญ่นี้ คนหรือมนุษย์ที่มีร่างมีกายอื่นใดในโลกไม่สามารถศึกษาฝึกฝนตนให้มีความรู้และความจริงอันยิ่งนี้ได้ แม้เป็นขั้นเป็นตอน ถ้ามนุษย์ก็มีแค่พระบุตรพอรู้ ใครมีความเป็นมนุษย์ไม่สามารถมีความจริงและความรู้ของศาสดาได้เป็นเด็ดขาด นี่ตัดตอนแล้ว ยังกักส่วนที่พระเจ้าทรงมีทั้งหมดของพระเจ้าเอาไว้ เป็นความสูงสุดที่มนุษย์ไม่อาจมีเท่าเทียมได้ นี่คือการตัดตอน คือความแคบในที่แคบส่วนตน เป็นลัทธิหรือศาสนาเดี่ยวๆ เดียวเดียว โดดโดด เพราะยังมีกักสมบัติความจริงและความรู้อันยิ่งใหญ่ไว้ส่วนหนึ่งเฉพาะตนไว้ที่ตนเอง ไม่ยอมให้ความสูงสุดแก่มนุษย์ 258 ความจริงสำคัญยิ่งสุดก็อยู่กันที่สัมผัสนี้เอง เมื่อมาเป็นมนุษย์หรือได้ร่างความเป็นคน ขนาดมาเป็นพระบุตรแท้ๆก็ยังไม่สามารถสัมผัสพระเจ้าที่เป็นภาวะวิญญาณใหญ่ ซึ่งก็คือความเป็นวิญญาณพระเจ้านั่นเอง ปรากฏให้พระบุตรสัมผัสได้เลย เพียงแต่ให้พระบุตรมีหน้าที่เอาคำสั่งมาประกาศ หรือมาสอนต่อมนุษย์ในโลก ที่เรียกว่าอาโลกให้ได้รับความรู้กันบ้าง ขนาดพระบุตรแท้ๆก็ยังมีส่วนแห่งการตัดตอนจากพระเจ้าอยู่ เป็นความลึกลับอีกขั้นหนึ่งอยู่ ไม่มีสัมผัสเต็มสภาพ อาโลกคือ โลกที่มีแสงสว่างของพระอาทิตย์ ซึ่งคนในโลกตามที่ว่านี้ได้ใช้สอยแสงพระอาทิตย์นี้ เห็นอะไรอะไรทำประโยชน์ได้ จึงเรียกว่าอาโลก หรือหมายถึงว่าเป็นโลกอีกชนิดหนึ่ง ที่มีแง่แตกต่างกันไปเป็นโลกอื่น เป็นมิติอื่นๆ เช่น ถ้าเป็นนามธรรม ก็หมายถึงความเห็นแจ้ง ถ้าเป็นคนก็หมายถึงเปิดตาเห็นได้ ไม่ใช่ตาบอดเลย การตัดตอนคือความแคบในที่แคบส่วนตน ยกพระเจ้าให้ไว้สูงสุดจนไม่มีใครแตะต้องสัมผัสได้ มนุษย์คนใดก็ไม่สามารถแตะต้องความจริงสูงสุดๆเท่าที่พระเจ้ามีทั้งหมดนั้นได้เลย ความจริงสูงสุดๆที่พระเจ้ามีทั้งหมดนั้น ใครจะเห็นด้วยสัมผัสไม่ได้เป็นอันขาด โดยไม่ให้สิทธิ์แก่ความเป็นมนุษย์เต็มที่ที่จะมีความจริงและความรู้เท่าเทียมพระเจ้า ความจริงในพระเจ้าสูงสุดจึงเป็นความลับตลอดกาลนิรันดรไม่เปิดเผย ไม่มีใครรู้ใครเห็น ใครๆในโลกหรือในที่ไหนๆจึงมีความจริงตามพระเจ้าไม่ได้เลยนิรันดร นี้คือความเป็นตัวตนที่ยังหวง ยังเหลือความเป็นตัวตนของตนอยู่ ที่ชื่อว่าความเห็นแก่ตัวอยู่ส่วนหนึ่งแท้ๆ ไม่สะอาดหมดจดจากความเห็นแก่ตัว เพราะยังกักความเป็นตัวตน อาตมันแม้จะเป็นขั้นปรมาตมันอยู่แท้ คือส่วนสูงสุดของพระเจ้านี่เองที่กักไว้ ซึ่งไม่ยอมให้มนุษย์สัมผัสได้ เป็นความลึกลับ 259 ความจริงทั้งหมดจึงสัมผัสครบปรากฏทุกภพ ศาสนาพุทธต้องเรียนรู้ด้วยการสัมผัสจึงชัดจริง ปรากฏความจริงได้จริง เปิดเผยความจริงหมดเกลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นกามภพ ก็เรียนรู้เป็นกามาวจร ลดกิเลสขั้นกามราคะได้แล้ว กามราคะไม่มี จึงจะเรียนสืบต่อไปในรูปภพ เป็นปกติลืมตาเห็นในอาโลกอยู่เสมอ แล้วก็เรียนต่อไปในรูปาวจรที่เป็นรูปภพขั้นต่อจากกามภพ โดยยังมีสัมผัสภายนอกอยู่เป็นปกติอยู่ตามเดิม แต่กิเลสขั้นกามราคะได้หมดไปเป็นลำดับต้นก่อนแท้ แม้ที่สุดหมดกิเลสขั้นรูปภพ เหลือกิเลสขั้นสุดท้ายอรูปภพก็ลืมตาเรียนรู้ในอรูปาวจรอยู่นั่นเอง ไม่มีการหลับตาเข้าไปเรียนรูปภพแต่อย่างใด นอกจากหลับตาทำเตวิชโชเพื่อตรวจสอบอดีต ปุเพนิวาสานุสติญาณว่า เราได้ทำเกิด อุปัตติ ทำเคลื่อนไปสู่ที่สูง จุติ หรือเคลื่อนไปถึงจุดดับ จุติ จุตูปปาตญาณ เราได้ปฏิบัติมาบรรลุผลแล้วครบสิ้นอาสวะหรือยัง ไม่มีการเรียนหรือการปฏิบัติธรรมหลับตาเลยในศาสนาพุทธ เพราะหลับตาไม่เป็นความจริงในปัจจุบัน มันไม่มีทิฏฐธรรม มันไม่เป็นความจริง เสียเวลาเปล่าๆที่จะไปมัวงมงมคลำคลำอยู่กับความไม่จริง นิพพานจึงต้องมีในทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ ไม่ว่าจะเป็นกามหรือฌาน 1 2 3 4 ก็ต้องลืมตาเป็นทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิทั้งนั้น คือต้องทำนิพพานในขณะปัจจุบันลืมตาเป็นสามัญคนที่มีทวารครบครัน ทิฏฐธรรมแปลว่า สิ่งที่มองเห็น สภาวะหรือเรื่องที่เห็นได้ คือปัจจุบัน ชีวิตนี้ ชาตินี้ เห็นทัน จำพวกวัตถุ ด้านรูปกาย ส่วนนิพพานทิฏฐินั้นแปลว่า ความรู้เรื่องนิพพาน ความรู้เรื่องนิพพาน ถ้าไปหลงผิดว่าต้องหลับตาปฏิบัติ จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในศาสนาพุทธที่ทุกวันนี้ยุคนี้ได้มิจฉาทิฏฐิสนิทเนียนไปจนปักใจมั่นกันว่า เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว สนิทใจแล้ว อย่างน่าสังเวชใจเป็นที่สุด ศาสนาพุทธเรียนรู้และสามารถเข้าถึงความจริงสูงสุดกันได้ทุกคน ไม่สงวนสิทธิ์เลยถ้าสามารถบำเพ็ญให้เป็นผู้เข้าถึงขั้นสูงสุดสัพพัญญู ซึ่งเป็นสัมมาสัมพุทธะได้ด้วยตนเอง นั่นคือสามารถเอาตนเอง อัตตาของตนเองนี้แหละบำเพ็ญบารมีได้จนถึงที่สุด ซึ่งไม่ต้องถ่ายทอดกันด้วยพระบุตร คนใดก็มีสิทธิ์ถ้าสามารถบำเพ็ญจนถึงได้ 260 ความจริงสูงสุดจึงสามารถมีในตัวคนจริงได้ ศาสนาพุทธมีความจริงสูงสุดในตัวคนจริงที่สั่งสมบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วเป็นผู้มีความจริงสูงสุดที่สูงที่สุดในความจริงนี้ได้ทุกคน ถ้าผู้นั้นสามารถสั่งสมบารมีได้มาตามลำดับโพธิสัตว์ 9 ลำดับ และถึงที่สุดเอาได้ไม่ลึกลับ และไม่ตัดตอน ไม่กักสงวนสิทธิ์ไว้ที่ใดณที่ไหนๆกันเลย ความเป็นคนมนุษย์ในโลกจึงมีสิทธิ์มีความจริงสูงสุดในตัวคนจริง ไม่ลึกลับ ไม่เพ้อเจ้อ ไม่หลมๆแล้งๆ คนทุกคนบำเพ็ญ